พิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน เล่าประวัติศาสตร์และโบราณคดีของวังหลังบางกอกน้อย ตั้งแต่สมัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ผ่านหลักฐานสำคัญ เช่น ศาสตราวุธหลากหลายแบบของกรมพระราชวังหลัง ในห้องโบราณราชสัตรา ที่รับมอบจากราชสกุลเสนีวงศ์ซึ่งสืบเชื้อสายจากกรมพระราชวังบวรสถานพิมุข รวมถึงแนวอิฐโบราณ ฐานป้อมพระราชวังบวรสถานพิมุขที่เป็นตัวแทนอดีตเมื่อกว่า 200 ปีก่อน และได้เรียนรู้วัฒนธรรมวิถีชีวิตชุมชนวังหลัง บางกอกน้อย ในนิวาสสิรินาเวศ พื้นที่จำลองความหลากหลายทางวัฒนธรรม งานศิลป์ ภูมิปัญญา ความเป็นอยู่ พร้อมเรือไม้โบราณอายุกว่า100 ปี ที่เคยกลบฝังอยู่ใต้รางรถไฟ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย